Berserk เป็นซีรีส์มังงะดาร์กแฟนตาซีในตำนานที่ดำเนินเรื่องมามากกว่า 34 ปี มีมังงะออกมาแล้วทั้งหมด 41 เล่มณวันที่อัดตอนนี้นะครับ ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการเล่าเรื่องที่เข้มข้นและเต็มไปด้วยความรุนแรง รวมถึงตัวละครที่ซับซ้อนและน่าจดจำมากมาย แต่เหล่าสาวกภายในเรื่องที่เป็นศัตรูหลักของกัตกลับไม่ได้มีจำนวนที่มากมายขนาดนั้น ยังสามารถใช้นิ้วนับได้อยู่ถ้านับนิ้วตีนด้วยนะครับ พวกเขาคือผู้ที่เสียสละความเป็นมนุษย์และทำสัญญากับ God Hand ซึ่งเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังและชั่วร้าย เพื่อแลกกับพลังอันยิ่งใหญ่ทำให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดและน่ากลัว จะมีตัวละครใดบ้างที่เราหยิบยกกันมาพูดในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สาวกหญิงที่กัตไปซี่ตอนต้นเรื่อง เปิดมาตัวแรกก็ไม่มีชื่อกันซะแล้ว ถ้าหลายๆตัวไม่มีชื่อก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า Berserk ในตอนแรกเนี่ยอาจารย์มิวระแกไม่ได้คิดเนื้อเรื่องอะไรที่ลึกซึ้งขนาดนั้น แค่อยากได้ไอ้หนุ่มคลั่งแค้นถือดาบใหญ่ๆ มีปืนใหญ่ที่แขนซ้ายแค่นั้นเองครับ แม้แต่ปมความแค้นอะไร อาจารย์ก็ยังไม่ได้คิดเอาไว้ซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสาวกตัวแรกจึงมักไม่มีชื่อยังไงล่ะครับ แล้วก็ใช่ครับที่ผมเอามาอธิบายที่ตัวนี้ ก็เพราะว่าสาวกตนนี้มันแทบไม่มีข้อมูลอะไรเลยยังไงล่ะครับ เรารู้เพียงแค่ว่าในร่างมนุษย์เนี่ยเธอคือสาวสวยมากๆเลยคนหนึ่งแต่ในร่างมารของเธอนั้นแม่งโคตรจะน่ากลัวเลย ลักษณะขนาดตัวใหญ่โตมากขึ้น ปากกว้างและมีลิ้นยาว เรียกได้ว่าไม่เหลือเค้าโครงเดิมสวยๆของเธอเลย แต่มันก็ยังมีบางส่วนที่ยังคงมีความเป็นมนุษย์อยู่ นั่นก็คือหน้าอกนั่นเอง บทบาทของเธอภายในเรื่องออกมาเพียง2ครั้งสั้นๆเท่านั้น ครั้งแรกคือเหตุการณ์ในคลาด ซึ่งเธอคือสาวกที่เขมือบคอคัดจนเสียชีวิต และครั้งที่2ก็คือช่วงเปิดเรื่องของมังงะ Berserk ที่เผยเห็นว่าเธอกำลังบรรเลงเพลงรักอันเร่าร้อนอยู่กับกัตอยู่ เพื่อหวังที่จะกินเหยื่อ แต่สุดท้ายก็โดนกัตตลบหลังฆ่าเธอแทน โดยการเอาปืนใหญ่ที่แขนซ้ายยัดเข้าไปในปากดังตุ้ม และนั่นก็คือวาระสุดท้ายของเธอ เรียกได้ว่าก่อนตายเนี่ยเธอโดนกัตยัดไปถึง2รูเลยทีเดียว Snake Lord ขุนนางอสรพิษ ลักษณะภายนอกเหมือนมนุษย์ทั่วไป เว้นแต่บริเวณใบหน้าที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับงูเป็นอย่างมาก มีนิสัยโหดเหี้ยมอำมหิต ชอบเห็นผู้คนทรมาน และชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นที่สุด เขาอาศัยอยู่ในปราสาทหลังใหญ่ที่มีกองทัพเป็นของตนเอง โดยที่แทบไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกจากปราสาทเลยซะด้วยซ้ำ เนื่องจากเขามีสิทธิพิเศษที่ท่านเจ้าเมืองจะคอยส่งเสบียงเป็นมนุษย์เป็นๆมาให้เป็นของบรรณาการอยู่เสมอ เพื่อแลกกับข้อตกลงที่จะไม่ออกอาละวาดภายในเมืองนั่นเอง ในชุดออกรบเขาจะปรากฏตัวในชุดเกราะเต็มยศที่มีหมวกเป็นรูปงู มีขวานเล่มยาวเป็นอาวุธคู่ใจ ที่มันทั้งน่าเกรงขามแล้วก็ดูน่ากลัวในเวลาเดียวกัน ภายหลังจากที่กัตมาป่วนเมืองในพื้นที่ของเขาทำให้แค่เพียงของบรรณาการที่เจ้าเมืองส่งมา ไม่อาจเติมเต็มเขาได้อีกต่อไป เขาจึงนำกองทัพส่วนตัวออกไปฆ่าล้างชาวเมืองเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง ในที่สุดเขาก็ถูกกัตจัดการด้วยปราณตะกั่วและดาบดราก้อนสเลเยอร์ บอกเลยว่าฉากที่โดนกัตตัดหัวเนี่ยสะใจมาก ท่านเขาสลักหรือบารอนทากในอดีตเขาถือได้ว่าเป็นที่รักของชาวเมืองเป็นอย่างมากในฐานะผู้นำน้ำดีแต่หลังจากที่ออกเดินทางไปปราบลัทธินอกรีตเป็นระยะเวลาแรมเดือนจนร่างกายอ่อนล้าเขาหวังเพียงอยากกลับปราสาทมากอดลูกกอดเมียให้หายเหนื่อยแต่ภาพที่เขาได้เห็นเมื่อกลับมาถึงปราสาทก็ทำให้เขาถึงกับสติหลุดเมื่อภาพที่เห็นตรงหน้าคือเมียของเขากำลังสมสู่อยู่กับรูปปั้นแพะประหลาดของลัทธินอกรีตเหตุการณ์นี้นำไปสู่การสังเวยเมียของตนเพื่อกำเนิดใหม่เป็นสาวกนั่นเองลักษณะภายนอกของท่านเขาสลักดูเหมือนมนุษย์ปกติธรรมดาทั่วไปแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปหลังจากการกลายเป็นสาวกที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือจิตใจที่อำมหิตเลือดเย็นขึ้นเป็นอย่างมากเขามักจะจับผู้คนที่คิดว่าเป็นพวกนับถือลัทธินอกรีตมาทรมานหรือประหารอย่างโหดเหี้ยมทั้งหมดนี้จริงๆแล้วทำไปเพื่อสนองความสำราญใจของเขาเพียงเท่านั้น ภายหลังจากที่แพ้ให้กับกัตชะตากรรมก็ได้เล่นตลกกับเขาอีกครั้งเมื่อเขาได้รับโอกาสครั้งที่2ในการอัญเชิญเหล่าก็อดแฮนด์มายังโลกมนุษย์พร้อมกับข้อเสนอที่จำเป็นต้องเลือกระหว่างจะยอมสังเวยชีวิตลูกสาวเพื่อจุติอีกครั้งหรือจะยอมตายแล้วลงนรกแล้วทุกข์ทรมานไปตลอดกาลแต่ด้วยความรักที่เขามีต่อลูกสาวอย่างสุดหัวใจท่านเขาจึงตัดสินใจเลือกที่จะลงนรกและจากโลกนี้ไปตลอดกาล Nosferatu Zodd นักรบอมตะในบรรดาทหารรับจ้าง Nosferatu Zodd เป็นเหมือนกับนักดาบในตำนานศัตรูที่เขาได้สังหารไปในสนามรบมีจำนวนหลายพันคนและทุกครั้งที่มีข่าวลือว่าเขาได้ตายไปแล้วเขาก็จะไปปรากฏตัวในสนามรบที่ไหนสักแห่งอีกอยู่ดีและเรื่องนี้ก็ถูกเล่าขานมาไม่ต่ำกว่า100 ปีแล้วนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาถูกเรียกว่า Nosferatu ที่มีความหมายว่าผู้เป็นอมตะนั่นเอง Nosferatu Zodd เป็นสาวกตัวโปรดของใครหลายๆคนอายุขัยที่แท้จริงของเขานั้นยาวนานมากกว่า300 ปีแล้วในร่างมนุษย์เขาจะมีขนาดตัวที่สูงใหญ่กว่าคนทั่วไปและใบหน้าที่ดูคล้ายคลึงกับอสูรในร่างมารของเขาเขาจะมีรูปร่างใหญ่โตมากขึ้นพร้อมกับปีกค้างคาวและเขาขนาดใหญ่งอกออกมา Nosferatu Zodd เขาคือสาวกที่ไม่สนใจเรื่องอื่นเลยนอกจากการต่อสู้เพื่อตามหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและคู่ควรกับตนซึ่งมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับการยอมรับจากเขาหนึ่งในนั้นก็คืออัศวินกะโหลกและกัตตัวตึงผู้รอดจากคำทำนายในคลาดมาแล้วนั่นเอง ในตอนแรกเขาเป็นเพียงทหารรับจ้างที่ตระเวนไปทั่วสนามรบเพื่อฆ่าฟันเพียงเท่านั้นแต่หลังจากที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของเหยี่ยวแห่งแสงที่สามารถตัดเขาของซอสไปข้างหนึ่งได้อย่างง่ายดายซอสก็เลือกที่จะติดตามกริฟฟิธอย่างภักดีในฐานะขุนพลของกองทัพเหยี่ยวใหม่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Wyald แม่ทัพกองพันจอมกักขฬะ Wyald เป็นหัวหน้าหน่วยของกองทัพอัศวินหมาดำซึ่งเป็นกองกำลังลับในเงามืดของมิดแลนด์ที่สมาชิกในสังกัดล้วนเป็นอาชญากรต้องโทษประหารทั้งสิ้นมันเป็นที่รู้จักจากความโหดเหี้ยมอำมหิตและไร้ความปราณียิ่งถ้าได้เจอผู้หญิงหรือเด็กมันจะฆ่าข่มขืนไม่เลือกหน้าด้วยคติประจำใจคือต้องสนุกและตื่นเต้น ร่างมนุษย์ของมันมีลักษณะน่าเกลียดน่ากลัว คล้ายกับคนที่มีใบหน้ายื่นยาวเหมือนกับสัตว์ ดวงตาเบิกโพลงดูไม่น่าไว้ใจ และเมื่อแปลงร่างเป็นปีศาจจะมีขนาดตัวสูงใหญ่มากขึ้นหลายเท่า คล้ายกับกอริลลายักษ์ บริเวณลำตัวมีดวงตา3ดวง และปากขนาดใหญ่ที่มีลิ้นเหมือนไอ้จ้อนอยู่ข้างใน แต่ร่างมนุษย์ที่แท้จริงของมันกลับตรงกันข้ามกับตอนเป็นสาวกโดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นเพียงชายแก่ตัวเล็กๆไร้พิษสงก็เท่านั้น หนึ่งในวีรกรรมที่ตราตรึงใจมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นการฆ่าข่มขืนเด็กสาวผู้น่าสงสารอย่างโหดร้ายป่าเถื่อน รวมถึงเผาหมู่บ้านจนวอดวาย และนำศพเหล่านั้นมาเสียบไม้ประจาน ในวาระสุดท้ายของมันถูก Nosferatu Zodd ฉีกกระชากร่างออกเป็น2ท่อนจนตายในที่สุด บอกเลยว่าสะใจโว้ย ผมไม่สงสารมันเลยสักนิดเดียว ไอ้หมอนี่มันชั่วระดับนรกส่งมาเกิดของจริง สาวกจมูกดีไม่มีชื่อ ปรากฏตัวออกมาหลังจากที่กัตออกมาจากคลาดได้1เดือน มันมีจมูกที่รับกลิ่นได้ดีมาก สามารถตามรอยกัตกับแคสกาด้วยการดมกลิ่นมาตลอด1เดือนเลยทีเดียว มันเป็นสาวกที่มีข้อมูลออกมาค่อนข้างจะน้อยมากๆ เอาง่ายๆว่ามันมีเอาไว้ให้กัตโชว์เท่เท่านั้นเองนะครับ ในตอนที่มันได้ต่อสู้กับกัตนั้น คือตอนที่กัตได้พักอยู่ที่บ้านโกโด และกำลังจะเริ่มออกเดินทางเพื่อตามล้างแค้นพวกสาวกแล้ว ในตอนนั้นเอง อยู่ๆไอ้หมอนี่ก็ปรากฏตัวออกมาทำให้กัตจะต้องต่อสู้กับมัน และก็ได้ไปพบกับ Dragon Slayer ที่เก็บอยู่ในโกดังของโกโดโดยบังเอิญ หลังจากที่กัตได้เจอดาบ Dragon Slayer นั่นก็คือจุดจบของไอ้หมอนี่ ในร่างคนมันมีลักษณะตัวเล็กๆ เหมือนกับคนแคระแต่ร่างปีศาจมีขนาดใหญ่โต คล้ายกับหมูป่าก็ว่าได้ หมดแล้วข้อมูลมีแค่นี้จริงๆในอนิเมะมีประวัติของไอ้ตัวนี้คร่าวๆอยู่นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามัน canon หรือเปล่าอ่ะ ก็เลยไม่ขอเล่าแล้วกันนะ โลซีน ราชินีเอลฟ์ปลอม ในอดีตเธอคือสาวน้อยผู้น่าสงสารคนหนึ่ง ที่ใฝ่ฝันอยากจะไปดินแดนแห่งภูตเพื่อหลีกหนีความจริงอันโหดร้าย ที่เธอมักจะถูกผู้เป็นพ่อทำร้ายร่างกาย ทั้งเธอและแม่อยู่เสมอ โรซีนเป็นเอลฟ์ปลอม สีเขียวฟ้าที่มีความสูงพอๆกับร่างเดิมของเธอที่เป็นมนุษย์ มีดวงตาเหมือนแมลง มีหนวดหนึ่งคู่ และปีกที่งอกออกมาจากด้านข้างของศีรษะที่ช่วยให้บินได้อย่างรวดเร็ว ด้วยความเร็วที่เหนือเสียง ส่วนในร่างปีศาจที่แท้จริง เธอจะอยู่ในร่างของผีเสื้อกลางคืนขนาดยักษ์ พร้อมกับมีขาหลายข้าง และเหล็กในที่งอกออกมาคล้ายกับแมลง เธอมีความสามารถหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นก็คือการเปลี่ยนเด็กๆที่เธอจับมานำมาฟักไข่ และเปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นมนุษย์แมลงผู้ซื่อสัตย์ได้ การปรากฏตัวครั้งแรกของโรซีนโผล่มาในตอนภาคยุคทอง ตอนที่ริกเคิร์ดมาตักน้ำ และมีบทหลักอีกครั้งในบทลอร์ดชิลเดน ซึ่งเธอจะได้พบกับวาระสุดท้าย หลังจากถูกกัตสร้างบาดแผลฉกรรจ์ด้วยดาบ Dragon Slayer ฟันผ่าเข้าที่ไหล่ซ้ายของเธอไปถึงลำตัว ก่อนที่เธอจะสิ้นใจ เธอได้พยายามออกบินอีกครั้ง และร่วงลงสู่พื้นเสียชีวิตในที่สุด Egg of the Perfect World หรือไข่แห่งโลกที่สมบูรณ์แบบ สมัยที่ยังเป็นมนุษย์ เขาเป็นคนจรจัดที่มีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัวทำให้ไม่มีใครอยากเข้าใกล้เขา และต้องคอยคุ้ยเศษขยะเพื่อประทังชีวิตทำให้เขามีความเกลียดชังสังคมเป็นอย่างมาก จึงพยายามขุดหลุมลึกลงไปใต้ดิน เพื่อหลีกเลี่ยงผู้คน วันหนึ่ง เขาถูกชาวบ้านที่ไม่รู้ว่าหลุมนี้คืออะไรนำศพคนตายของชาวบ้าน โยนลงมาในหลุมที่เขาอยู่จำนวนมาก มากจนถึงขนาดทับร่างของเขาไว้เป็นกองสูงพะเนิน เมื่อความสิ้นหวังเริ่มกัดกินเขาเรื่อยๆ ก็ได้กระตุ้นเปิดใช้งานเบลิตที่เขาเคยคุ้ยเจอจากในกองขยะ แต่เนื่องจากเขาไม่มีคนสำคัญในชีวิตเลย เขาจึงเลือกถวายโลกอันโสมมุมที่เขาได้สัมผัสมาทางชีวิต เพื่อให้ความปรารถนาในการสร้างโลกใหม่ที่สมบูรณ์แบบเป็นจริงแทน เป็นสาวกแบบใหม่ไม่เหมือนใคร เป็นก่อนค่อยจ่ายทีหลัง รูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปของมันเป็นเหมือนกับเบลิตขนาดใหญ่ที่มีแขนขา แม้จะไม่มีร่างปีศาจแต่พลังของมันก็ไม่ธรรมดาเลย มันสามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นสาวกเทียมได้ โดยการฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปสู่ร่างกายของเป้าหมาย และพลังของสาวกเทียมก็ไม่ใช่เล่นๆ มันแข็งแกร่งยิ่งกว่าสาวกจริงบางตัวซะอีก ตัวอย่างก็เช่นหลวงพ่อมอสกุตนอกจากนี้บทบาทของเขามีความสำคัญต่อเนื้อเรื่อง Berserk เป็นอย่างมาก นั่นคือการเป็นภาชนะในการกำเนิดใหม่ของกรีฟีดหรือ God Hand Femto ให้กลับมามีร่างเนื้อบนโลกมนุษย์อีกครั้งนั่นเอง โลคุส อัศวินแสงจันทร์ โลคุสเป็นหนึ่งในขุนพลทหารมารสงครามของกองทัพเหยี่ยวใหม่ และเป็นผู้ช่วยฝ่ายการเมืองคนสนิทของกรีฟิตอีกด้วย ความเก่งกาจของเขาได้รับการยอมรับให้เป็นเสมือนกับมือขวาของกรีฟิตก็ว่าได้ เขาเป็นที่รู้จักจากท่าทางสงบ มีความอดทนและสมาธิที่สูง สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถควบคุมตัวเอง และประเมินสถานการณ์ได้อย่างใจเย็น ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆในหมู่ของสาวก ก่อนหน้าที่จะอุทิศตนเพื่อสวามิภักดิ์กับกีฟีดโลคุสมีชื่อเสียงในฐานะอัศวินที่ทรงพลังที่สุด และถือได้ว่าเป็นตำนานที่มีชีวิตอยู่ เขามีสถิติไร้พ่ายในการดวลและการแข่งขันนับไม่ถ้วน และมักจะเร่ร่อนไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยยอมจำนนต่อเจ้านายคนไหนเลย เขาถนัดในการใช้หอกเป็นอย่างมาก ด้วยแรงอันมหาศาล การขว้างหอกเพียงครั้งเดียวของเขา ก็สามารถฆ่าชีวิตศัตรูได้หลายคนอย่างง่ายดาย ร่างมารของเขาจะเป็นการหลอมรวมกันระหว่างชุดเกราะและม้า คล้ายกับเซนทอร์โลหะ ที่มีรูปร่างปราดเปรียวสวยงาม ในสภาวะนี้เขาจะได้รับความเร็วและความคล่องตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก และหอกคู่ใจของเขาก็เปลี่ยนรูปร่างไปด้วยเช่นกัน บอกเลยว่ามันโคตรจะเท่เลยครับ บอคอฟ สาวกหุ้มเกราะ บอคอฟ เป็นหนึ่งในทหารมารสงคราม สังกัดอยู่หน่วยพลหอกของกองทัพเหยี่ยวใหม่ ในร่างปีศาจของเขา มีลักษณะคล้ายๆกับซาลามันเดอร์ตัวใหญ่ที่มี6ขา มีหางที่คล้ายกับไม้กระบอง ผิวหนังปกคลุมไปด้วยเกล็ดหนาสีเข้ม อีกทั้งยังมีรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์ยื่นออกมาจากด้านหลังของซาลามันเดอร์ ซึ่งถือหอกและโล่เป็นอาวุธที่แสดงให้เห็นว่าเขาก็มีฝีมือในการต่อสู้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับขากรรไกรขนาดใหญ่ที่น่าเกรงขามและหนังหุ้มเกราะที่แข็งแกร่งของเขา นอกจากนี้บอคอฟยังมีพลังทะลุทะลวงสูงมาก ซึ่งจะเห็นได้จากในเรื่องที่สามารถพุ่งชนทะลุอาคารได้เป็น10อาคารในการพุ่งชนเพียงครั้งเดียว บอคอฟปรากฏตัวครั้งแรกอย่างน่าจดจำในฐานะสาวกที่กัดแขนซ้ายกัตในคลาด เพื่อไม่ให้ไปช่วยเหลือแคสกาในขณะที่กีฟีสกำลังข่มขืนเธอต่อหน้าเขา กัตที่เดือดดาลจนถึงขีดสุด และได้พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหลุดพ้นจากขากรรไกรของบอคอฟจนสุดท้ายต้องยอมเอาดาบหักๆเซาะแขนตัวเองจนขาดนั่นเองนะครับสยองมากฉากนี้ กลุนเบล อัศวินมังกรเพลิง กลุนเบล หนึ่งในขุนพลทหารมารสงครามของกองทัพเหยี่ยวใหม่ อาจจะเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือที่สุดของกรีฟีดก็ว่าได้ เขามีบุคลิกที่จริงจัง ไม่ชอบเรื่องล้อเล่น และมีเกียรติในฐานะนักรบสูงมาก จะเห็นได้จากตอนที่ต้องมาเผาบ้านต้นไม้ของฟอร่า ซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าตัวเขานั้นไม่ได้เต็มใจที่จะรังแกผู้อ่อนแอสักเท่าไหร่นัก แต่ด้วยมันเป็นคำสั่งของเหยี่ยว จึงไม่อาจปฏิเสธหน้าที่ของตนเองได้ และถือว่าเป็นการแสดงความภักดีไปด้วยอีกทางหนึ่ง กลุนเบลโดดเด่นด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โต และความสามารถอันทรงพลัง เขามีความสูงถึง 2.7 เมตร มีผมสีแดงราวกับเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ เขาใช้ค้อนยักษ์และโล่ที่ติดปืนใหญ่ไว้เป็นอาวุธ ในร่างมารของเขา เขาจะกลายร่างเป็นมังกรเพลิงตัวใหญ่ยักษ์ ผิวหนังปกคลุมไปด้วยเกล็ดทั้งตัว ที่ทั้งแข็งแกร่งและทนทานยิ่งกว่าเหล็ก มีกรงเล็บที่แหลมคม ปีกกว้างและหางยาว สามารถพ่นไฟความร้อนสูงที่รุนแรงได้อย่างไม่น่าเชื่อ และร่างนี้มีความสูงถึง 6 เมตรกันเลยทีเดียว ก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นสาวก กลุนเบลเคยเป็นยอดนักรบที่อาศัยทหารเพียง 3,000 คน ปกป้องประเทศเล็กๆ ทางเหนือ จากการรุกรานของพวกทิวดอร์ได้นานกว่า 10 ปีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าความสามารถไม่ได้ด้อยไปกว่าโลคุตเลยนะเนี่ย Rakshas ปีศาจรัตติกาล Rakshas เป็นหนึ่งในทหารมารสงครามของกองทัพเหยี่ยวใหม่ เขาต้องการเด็ดหัวสวยๆของกรีฟีดจึงตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพเหยี่ยว และจนกว่าจะถึงวันนั้น เขาจะไม่ยอมให้ใคร แตะต้องกรีฟีดเป็นอันขาด เขามีทักษะการลอบเร้นและการพรางตัวที่ดีเยี่ยม เขาจึงได้รับตำแหน่งขุนพลของหน่วยค้นหาและทำลาย โดยทำงานลอบสังหารเป็นหลัก Rakshas เคยเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าพาริกะ ก่อนที่จะถูกเนรเทศออกมาภายหลัง เนื่องโดยพฤติกรรมที่มักจะชื่นชอบการเล่นสนุกกับเหยื่อก่อนที่จะฆ่า ซึ่งถือเป็นการกระทำที่นอกรีตในมุมมองของชนเผ่าที่ยึดมั่นในเกียรติ รูปลักษณ์ที่โดดเด่นของ Rakshas มักจะสวมใส่ผ้าคลุมสีดำมิดชิดทั้งตัว และปิดบังใบหน้าด้วยหน้ากากเอาไว้ตลอดเวลา ซึ่งเขารักหน้ากากของเขามาก มากถึงขนาดที่หากหน้ากากของเขาแตกระหว่างการต่อสู้ เขาจะหมดอารมณ์ต่อสู้ทันที และเลือกที่จะหนีเพื่อไปหาหน้ากากอันใหม่มาก่อน ถึงจะมีอารมณ์สู้เลยทีเดียว ในร่างมารของเขา ร่างกายจะขยายใหญ่ขึ้น พร้อมกับผ้าคลุมของเขายังสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้อย่างอิสระ เช่นทำให้มีปีกเล็กๆงอกออกมาเต็มไปหมด ส่งผลให้สามารถบินในอากาศได้ และผ้าคลุมก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็นหนวดเพื่อใช้จับสิ่งต่างๆได้ หรือว่าแปลงเป็นอาวุธที่แหลมคมเอาไว้ฟันศัตรูก็ได้เช่นกัน เรียกได้ว่าค่อนข้างจะรับมือยากเลยทีเดียว Irvine มือธนูแห่งกองทัพเหยี่ยวใหม่ ประวัติความเป็นมาของ Irvine ยังมีการเปิดเผยออกมาไม่มากนัก นอกจากที่ถูกพรรณนาว่าเขาเป็นนายพรานนักล่าที่ชอบอยู่คนเดียวเท่านั้น บุคลิกของเขามักจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครหากไม่จำเป็น และเป็นพวกปลีกวิเวก ไปนั่งเล่นพิณในดงป่า หรือหาที่น่าสงบสงบรอบกองไฟ Irvine มักจะใช้ธนูเป็นอาวุธหลัก และเชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะไกลเป็นพิเศษ ซึ่งแตกต่างจากเหล่าขุนพลคนอื่นๆ เขาจึงไม่สวมชุดเกราะหนัก แต่กลับสวมเสื้อคลุมยาวถึงเข่า พร้อมกับหมวกทรงแหลม ติดขนนกปลายแหลม ทักษะการยิงธนูของเขานั้นจัดได้ว่าขั้นเทพ เขาสามารถยิงธนูหลายๆ ดอกพร้อมกันได้ในการยิงเพียงครั้งเดียว แถมมันยังแม่นยำมากซะด้วย ด้วยเหตุนี้เขาจึงมักทำหน้าที่เป็นตัวเปิดของกองทัพเหยี่ยวใหม่ หรือเป็นขุนพลของกองทหารธนู และหน่วยซุ่มยิงที่คอยสนับสนุนจากระยะไกล ซึ่งไม่ว่ากองทัพเหยี่ยวจะไปทำศึกที่ไหน ก็จะได้เออร์ไวน์นี่แหละช่วยยิงเปิดงานให้ก่อนเสมอ ในร่างมารของเออร์ไวน์จะมีลักษณะร่างกายท่อนบนเชื่อมโยงกับสัตว์อสูรสี่ขาคล้ายกับหมาป่าที่มีดวงตาขนาดใหญ่กลางหน้าผากและสามารถใช้เข่าทั้งสองข้างนี้เป็นคันธนูในการยิงลูกศรได้อีกด้วย โดยใช้ขนหางของตัวเองมาบิดเป็นเกลียวยิงเข็มลูกธนูที่มีพลังทำลายล้างสูง ไม่ต้องกลัวว่าลูกธนูจะหมดกันเลยทีเดียว กานิสกะจักรพรรดิแห่งความกลัว เขาคือจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิคูชาน ผู้มีเป้าหมายในการยึดครองอาณาจักรทั้งหมดในโลก และรวบรวมแผ่นดินให้เป็นผืนเดียว และปกครองมาด้วยความหวาดกลัว ในร่างมารของเขาเรียกได้ว่าเกือบจะไร้เทียมทานก็ว่าได้ ถ้ามาเจอกับตัวตึงอย่างกัตและกีฟีดอะนะ ในร่างนี้เขาจะมีร่างกายที่คล้ายกับกลุ่มหมอกควันขนาดใหญ่ที่สามารถปล่อยสายฟ้าแรงสูงได้ อีกทั้งการโจมตีทางกายภาพปกติยังไม่สามารถทำอันตรายใดๆในสถานะนี้ได้เลย ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้อาวุธพิเศษอย่าง Dragon Slayer เท่านั้น ภายหลังกริฟีธหนึ่งใน God Hand ได้ทำการจุติร่างเนื้อมายังโลกมนุษย์ และต้องการรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเช่นเดียวกันกับเขา ซึ่งแน่นอนว่านี่มันทับทางกันเห็นๆทั้งสองจึงเลือกที่จะห้ำหั่นกันเอง ก่อนที่สุดท้ายมันจะทำให้กานิสกะตระหนักได้ว่าระดับของเขากับกีฟีดเรียกได้ว่าห่างชั้นกันคนละมิติเลยทีเดียว หลังจากที่ดิ้นรนไปจุติรอบที่ 2 ส่งผลให้เขากลายเป็นโลกมารเดินได้ ตัวสูงใหญ่เสียดฟ้า สติสัมปชัญญะเลอะเลือน ก่อนที่สุดท้ายแล้ว เขาจะถูกกรีฟีดทำให้กลายเป็นประตูทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับปรโลก และได้กำเนิดโลกแห่งแฟนตาเซียขึ้น พร้อมๆกับการปรากฏของต้นไม้โลกนั่นเอง และนี่ก็คือสาวกหลักๆทั้งหมดในเรื่อง Berserk แล้วครับ โดยแต่ละตัวก็จะมีพลังรูปลักษณ์และบทบาทที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองภายในเรื่องราว จริงๆก็ยังมีตัวเล็กๆน้อยๆอีกหลายๆตัวเลยนะครับเนี่ย แต่มันไม่มีเนื้อเรื่องเลย เป็นแค่ตัวประกอบที่ผมก็ไม่รู้ว่าจะนำข้อมูลยังไง แล้วก็หากเราตกหล่นข้อมูลตรงไหน หรือเข้าใจผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับ Berserk อีก ก็สามารถพิมพ์บอกพวกเราเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนกันที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม